ลูกปะเดี๋ยวแม่จะพาไปหาพ่อ ไปครับแม่ แล้วพี่ใบเตยอ่ะไม่ต้องมาดู เสื้อไม่สวยเดี๋ยวแม่จะพามันไปเปลี่ยนเสื้อ คุณมาแล้วเหรอใช่คุณ เอาลูก โอ้แม่คะหนูจะขอไปเปลี่ยนชุดได้ไหมคะแม่ตาสีลูก เอามีชุดปลดล็อกหลายแบบเลย ชุดไหนดี ชุดนี้กันชุดกระโปรงน้อยนี่ ไปหาแม่ดีกว่า แม่จ๋าหนูมาแล้วค่ะทำไมน้องใส่เสื้อสวยจังเลย เดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนเลยนะพี่ใบเตยเป็นเปลี่ยนคนสุดท้ายน้องเปลี่ยนก่อน เพราะน้องอ่ะขโมยแอบขโมยเงินพ่อไปเติมเกมดีกว่า นี่ขโมยเงินพ่อ ไม่ใช่สิ ใส่เสื้อโชว์พุงไม่เอา เสื้อนี้ไม่เอาเสื้อนี้ไม่เอาเสื้อนี้โอเคโอเคเท่กับตัวตนเอง แย่แล้วครับแม่ โอ้โห มาตั้งนี้ใช่เลยนะ น้องไม่ต้องไปสนใจพี่ใบเตยนะน้องเจขอไป วิ่ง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  พี่ วิ่ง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  นี่ คุณจะพาลูกไปไหนเฮ้ยแม่รักลูกเดี๋ยวจะอุ้มลูกเลย แม่ค่ะอยากอุ้มอ่ะอุ้มหน่อยโอ้โหคุณดีเดี๋ยวพ่อจะผ่อนให้คุณนะ เชฟ ลูก นี่ลูกโผล่อะไรออกมาเนี่ย เจอดีแน่แม่นั่น รักแต่น้องดีนะ ถ้าซื้อรถถ้า จริงแล้วขโมยเงินมาเติมกีบ คุณ เงินดีฉันทำไมมันหักออกไปอ่ะ เงินพ่อก็ด้วยอย่าบอกว่าหนูไม่ได้เอาไปเติมเกมนะครับแม่ หนูบอกว่าพี่ใบเตยไปเติมเกม ลูกพ่อแม่บอกว่าไงไปเติมเกม ดูเงินสิเงินเราไม่พอด้วย อย่างนี้ เดี๋ยวไปขโมยเงินในโบสถ์แล้วเติมดิ เพราะเราเติมเกม GTA ไปแล้ว เฮ้ย ไม่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมกระโดดขึ้นไม่ได้แหละโอ้ยกระโดดกระโดดเอ้ยถึงเกมฉัน นี่รถเรารถที่เราผ่อนไว้ นี่รถที่คุณซื้อนะครับ นี่ขึ้นคันนี้ด้วยกันอู้หูน้องนี่นะข้างหน้า คุณทำไมเขาทำไมวิ่งช้าเนี่ยเดี๋ยวพ่อจะขับรถหนีเลยพ่อรักลูก แล้วลูก เปลี่ยนสีรถก่อนดีกว่า สต็อปเปิด ไปลูกเอาแม่ทำไมรถแม่สีสวยมากเลยอ่ะ ก็แม่สีสวยนี่แหละ วันนี้แม่จะพาลูกอะ ไปเที่ยวที่สวนไป กินไปที่สวนสนุก เลย เดี๋ยวแม่จะจอดเราเนี้ย ลูกจะไปซื้อขนมกินเหรอเดี๋ยวแม่จะพาไปซื้อเอง ไม่ต้องไปสนใจกับพี่เลย ลูกพี่ไม่น่าเป็นลูก แต่ว่าไม่น่าเหมือนน้อง แม่ค่ะทำไมแม่ขับดีมากเลยอะ แม่จะพาน้องอะ ไปแม่จะพาน้องกับพ่อ ไปที่หนึ่งนะที่สวนสนุก เดี๋ยวจะขับรถก่อน อุ้ยเบรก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  แม่ค่ะไม่แม่ซิ่งเก่งมากเนี่ย เอาทำไมน้องชอบซิ่งเหรอ แม่แม่ระวังระวังรถเขา เดี๋ยวแม่จะตัดหน้ารถเขาเลยแต่ที่จริงแล้วเขาชอบขับช้าๆนะลูก มันชอบขับช้าๆขับช้าด้วย โอ้โห สวยมาก คุณทำไมน้องเขาเป็นทำไมน้องเขาดีใจอ่ะก็น้องเขาชอบรถคุณนี่แหละฮะน้องเขาชอบรถเรา นี่ เดี๋ยวแม่จะพามาบ้านญาติของน้อง ญาติ จะไปหาญาติของน้องต้องไปหาญาติของพี่ นี่ไงบ้านเพื่อนอันนี้ที่จริงแล้ว ลูกไปสวัสดีเขากันเถอะ นี่ลูกมาลูกมาลูกมาสวัสดีคุณน้าเพื่อนพ่อกันเถอะ นั้นเดี๋ยวคุณไปรอข้างบนก่อนนะเดี๋ยวฉันสติลเกมก่อนโอเค โอ้โหคุณทำไมหัวคุณหายขาดเนี่ย ไม่เพื่อนฉันก็ไม่รู้ว่าบ้านเพื่อนพ่อว่าบ้านเพื่อนว่าบ้านเพื่อนผมเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ มันชอบเป็นอย่างนี้ ดูลูกสวยไหมสวยครับพี่ นี่มันอะไรในนี้ไหมเนี่ย ลูกถ้าเราไปเก็บเงินเขาอ่ะได้1,000 ล้านแสนหนึ่งเดี๋ยวแม่จะไปหาเขาก่อน เราจะได้100,000 บาท จะกดโอเค เอาเพื่อนคุณหายไปไหนเนี่ย เอาอันแรกเลยเหรอ คุณมันเป็นอะไรไม่รู้อุ้ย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  เหยียบได้แล้วโอ้ยมันเก็บไม่ได้เลย คุณแค่10 ลูกเองอะไปเก็บให้เพื่อนพ่อกันเถอะ คือดับแรกตรงโซฟาเลย คุณ ฉันเก็บได้เลยเฮ้ยข้างนอกเดี๋ยวข้างนอกข้างนอก เก็บข้างนอก ใครไปเนี่ย อีกนึงนี่แน่จับได้ จะร้องเพลงเลยนักหนานี่แน่ เดี๋ยวเราขึ้นตรงนี้กันเถอะ มันจะมีอยู่ตรงนี้ ในห้องส้วมมีไหมผมไม่มี มันนอนหลับหนึ่งตัว แปดอันที่แปดอยู่ไหนอ่ะคุณ อันที่แปดเหรอ พ่อไม่ได้ มาบ้านเพื่อนพ่อเลยนะ แต่ว่าพ่อจำได้ว่าบ้านเพื่อนอ่ะอยู่ตรงนี้ คุณเอาไงดีอ่ะ คุณจะเอาตรงนี้ออกไม่ได้ กินไม่ได้เลย มันอยู่ไหนล่ะ นี่เหยียบเหยียบเหยียบ อ้าวคุณ ไปลูก บาท ลูกเราจะไป ต่อไปอ่ะแม่จะพาน้อง ไปซื้ออะไรกินดีนะแม่คะอยากกินหมูกระทะโอ้อยากกินเหรอลูก นี่หมูกระทะ ต้องมาเอาเปิดเหรอ กี่คนครับสี่คนค่ะ แม่ขาแม่ชอบกินอ่ะ อร่อยมากเลยนะ Happy birthday to you ไปอะไรไปหาอะไรกินดีกว่า ที่มาถึงที่นี่แล้ว มีอะไรหรือเปล่าอ่ะกินละละละ จะเผาพวกนายจังเลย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  นี่กินอะไรดีอ่ะมี10,000 100,000นี่ตัวนี้กินเอ้ยกินอะไรไปซื้อยาสลบดีกว่า หวังว่าเขาจะหลับตุยแน่แน่เลยแน่แน่เลยแน่แน่เลย ฮิ ฮิเดี๋ยวนี่จะซื้อขวดมา วางไว้ตรงนี้ พอเรียบร้อยแล้วไปร้านนี้ดีกว่า เฮ้ยนี่ไง มีอะไรหรือเปล่าวะนี่ <laughs> สมน้ำหลับตากันทั้งบ้านเลย นี่อีกโอ้อีก ตายซะ ได้ผลแฮะ เดี๋ยวไปซื้ออีกอ่ะ น่าดูมากเลย ไปก่อน กินนี่ก่อนในอันดับแรก หลับตาแล้ว นี่ เอาขาวๆมา เรียบร้อยแล้ว มันเกต้องตายแบบฉัน เดี๋ยวฉันน่ะ นี่เก้าอี้เก้าอี้นี่นี่ โอ้ย นี่นะคะอุ้ย เอตาย หยุด นี่กัน ดีนะที่ฉันไม่เป็นไร ตายซะเอตานี่ ตำรวจครับคุณเป็นอะไรไหมครับคุณตำรวจเอ้าทำไมมันไปไม่ได้ ตายซะ ฉันเห็นอะไรอ่ะ ลูกเป็นไงบ้าง พากันตายกันหมดเลย คุณ เป็นอะไร คุณ คะ เฮ้ยน้องมานี่มานี่มานี่มากับพี่มากับพี่ คุณเป็นอะไรเนี่ย ไม่เป็นไรใช่ไหมทุกคุณหมูเจ้าหมูใช่ครับผมไม่เป็นไร ไม่เป็นไร คุณทำใจดีไว้นะเค ตอนนี้ฉันกลายตอนนี้สภาพฉันหลับตาไปแล้ว หลับตา คุณหมอครับสามีผมถูกยิงตายครับ ไปคุณ ดิฉัน คุณ จบแล้วไหมครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ละครสั้นเรื่อง เมื่อ อะไรเนี่ย เมื่อแม่รักลูกไม่เท่ากันโดน แมวที่สวนสนุกมายิงตาย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ